โอเคตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม
นิดนึงละ เริ่มนิดนึงละ
กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
เออไม่กลัวชิว
ได้ได้ นี้เราอยู่กับหมอเป้นะคะ <laughs> นี่ผู้ดูแลค่ะพี่อาร์
ค่ะ
มาถ่ายตอนผม
ตอน
ตอนปลงผม
ตอนปรงผม
แล้วน้องไม่ใช่คนบวช
ยังไม่เคยปรงเลยเพียงซังเธอไม่มีผมแล้วอ่ะ
ๆฮะ
ขนลุก
ลุงนี้รวดบวชก่อนมา
อ้าว ก็คือปลูกเสร็จก็คือไปบวชได้เลยไง
<laughs>
อันนี้
อ๋อยังไม่เก็บ
เน้นน้อยเจ้าปัญญาอาจจะ
เตอร์ถ่ายรูปเด้อ ถ่ายเสร็จแล้ว เตอร์ถ่ายเสร็จแล้ว
เริ่มแล้ว
โอเค
ฉีดยาชา
One eternity later.
เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ทันทีนะ
ง่วงง่วง
รู้สึกไงนะมันหัวไหม ชาไหม
ช่วงยาชาอย่างที่เป็นสารอยู่
เสร็จแล้วนะคะ
มีเสื้อเดี๋ยวแนะนำเรื่อง
รับจ้างทำซูชิ
อันนี้หมอนรองคอนะคะ
โอเค
แถมให้แล้วก็ไอตัวยาเนี่ย
ครับก่อนนะครับ
ตัวยาก็อันนี้ก็จะเป็น คือถ้าปวดก็กินไม่ปวดก็ไม่ต้องกินนะคะ เรียบร้อยแล้วก็วันพรุ่งนี้เจอกัน1 ทุ่ม
ได้ครับจัดไป
มาล้าง
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนี่ยังกับผู้ช่วยเชฟ
เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านเดี๋ยว รับจ็อบทำซูชิต่อนะ
<laughs> ตอนนี้พ่อรู้สึกยังไงบ้าง
หน่วงๆนิดนึง
เดินระวังนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอนัดล้างแผลหลัง24 ชั่วโมงครับ
โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะคะ
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้นะครับก็เป็น Day 1 แล้วเราจะมา ล้างแผลกัน วันนี้มีไอ้ตัวน้อยมาส่งด้วย นี่ โอเคเราก็มาถึงคลินิกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอก่อนเป็นไง ใช่แต่แบบ โอ้ล้างนี่ประมาณ3 วันไหมเหรอครับ
แม่นค่ะ
แต่ผมซื้อจอร์นสันมานะ
เดี๋ยววันที่ 3เราจะสอนเลยค่ะสอนสระผมเอง
เดี๋ยวจะ โอเค จอร์นสันขวดขาวๆครับ
ถ้าอาจจะแสบๆนิดนึงนะคะ
ถ้าเขาอยู่ต่างจังหวัดประมาณแบบสัก4 วันเนาะ
สักวันสองวันก็ได้ค่ะ
อืม
แบนอนลงมาเลยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าของมันเขาก็อาจจะซะฮื้อแหมเนี่ยค่ะ
ครับ
วันที่สองเนี่ย
อืม
ซะ2-3 วันเลยอะค่ะ
อันนี้กราฟถือว่าแข็งแรงยังครับแล้วก็
แข็งแรงค่ะเขาถ้าเขาแบบไปยุ่งอย่างมันแรงๆนะ
ระบมอะระบมอยู่ แสบมาก
แสบตั้งหลัง
ครับใช่ตรงไหน มันเป็นเทคนิคการเจาะไหมครับเจาะเอา
แม่นค่ะเจาะทีละเส้น รอเดี๋ยวไปแปะ ห้อง
อ๋อ แสบหน่อยๆ
เดี๋ยวลูกนั่งก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ ใช่
ใช่ อันนี้เขาพันเพื่ออะไรฮะมันคือยาลงเนี่ย
กันยาชาตกค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมติหอมพันเนี่ยหนึ่งยาชาตกลงดวงตาแน่นอน
ลงตา
ถ้าปวดปวดก็เอานี้แล้วคั่นไปคั่นมาอีกนะคะ
ครับ มาแล้วอยู่ในคลินิกแล้วนะครับ <laughs> ตัวเล็กดีดา ฮัลโหล
เดี๋ยวไปเอาน้ำมัน
เดี๋ยวเราจะหมักสะเก็ดกันนะครับทุกคน นี่หัวหลังข้าง เดี๋ยวเพฟานจะไปเอาน้ำมันมาให้ก่อน
เอาสเก็ต
แล้วก็ ปกติเขาเยอะขนาดนี้เหรอครับ หรือประมาณนี้
แล้วแต่บางคนสเก็ตนักสเก็ตน้อยค่ะ
อ๋อ
อันนี้
มันก็มีรุดไปพ่องนะ
ก็ถือว่าเยอะนะแต่มันก็ปุมาแต่เราต้องลองวนดูว่า มันจะลดง่ายก็ถ้ามันยากเขาต้องมักไว้ประมาณสัก10
อ๋อ
นาที ลูกค้าพิงเลย ใช้น้ำมันมะกอก สีเหลืองๆนะคะหมัก
อันนี้ถือว่าแผลสภาพดีอะ
เจ้าดีค่ะ
มีหน่อยฮะ <laughs> ครับ มีหน่วงๆเจ็บนิดนึง
ถือว่าออกไว้ค่ะ แต่ถ้ามีเศษผมหลุดติดไม้ติดมือมาอีกปกตินะคะ มันเป็นอย่างนั้น
อืม
หากมันไม่ได้หลุดนะเจ้า
ห่างไม่ได้รู้เป็นผลรู้บ่ได้
แม่น บางคนว่าโอ๊ยอุตส่าห์แบบสะแตะๆมาตั้งเมินแล้วมาถูแฮงนี่มันมาใจเขาจะวนเอาสะเก็ดออก แต่ถ้ามันขึ้นก็จะขึ้นมาตามแนวที่ปลูกนั่นนะคะ
ครับ เหมือนยาชามันยังอยู่อะเนี่ย
แม่บางคนอยู่เป็นเดือนค่ะลูกค้าเจ็บเอง
ใช่เหรอ อ๋อ ครับ ก็ถือว่าออกง่ายอยู่ฮะ
เจ้า
บางคนแข็งนี่เลยกะ
แข็งเนี่ยต้องมักไว้อะเป็นแผ่น ติดแบบหนาอะ
โอ้แต่ตอนนอนผมคันหัวขนาดนั้น
เริ่มคันแล้ว
อันนี้ถ้าสะเก็ดหลุดออกหมดแล้วลูกค้าสระผมปกติได้เลยเนอะก็คือ
นั่น อืม
วนนี่เลยนะคะ
วนปลายผมเบาๆให้มันติดไม้ติดมือมันต้องตกใจเนอะ
อ่า
เพราะเราไม่ได้เก่ามันไม่ได้ขยี้เราแค่วนปลายผมเบาๆจะอี้
อย่างถึงต้องเอาสะเก็ดออกนะครับ
มันจะล้างกาบไอ้มันล้างผมให้หลุด
ถ้าเราบ่เอาออกอ่ะมันจะติดกันแล้วมันดึ
อ๋อ
แม่นมันดึงผม
งผม
ดึงอ๋อเป็นแผ่นนั้นนะดึงลากให้หลุดเนี่ย
เราต้องวนเอาออก
อ๋อ
ให้ผมมันหลุดไปเองดีกว่าเจ้า
ครับ
มันดึงแล้วมันแข็งไง
อืม
ดึงแล้วมันจะหลุด
ผมจะร่วงเป็นเส้นจะอี้ก็บ่ต้องตกใจนะคะ
อืม
นี่คือแค่เส้นผมเนาะกาบผมมันติดไปแล้ว
ครับ ผม อือหือ
เดี๋ยวมาสระผมเลยค่ะ
ครับ
กลับมา
เอาซัดเลยครับ ครับ
เดี๋ยวทำให้มีกลิ่นหอม โอ้นะเพราะว่าถ้าลูกค้ามาเป็น เกินเนอะ
โอเค
เรียบร้อย
ครับผมครับ
หมวกใส่คลุม1 เดือนเนอะ หมวกอยู่นอกหัวอยู่นี่
ครับผมครับ